สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟัง FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับเจอกันกับผมอีกแล้วกับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับกับการวิเคราะห์ลาวมาแล้วนะฮะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยงวดที่แล้วพี่ๆท่านผู้ชมได้ติดตามกันหรือเปล่านะครับก็เข้ามา 2 3 4 5 กี่งวดติดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นะครับอย่าลืมไปรับชมกันนะ นะครับการจัดทำวิดีโอขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนสลากกินแบ่งนะครับหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม นะครับเวลานี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะฮะ ก็ต้องลงคลิปให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่ง ลูกไปโรงเรียนกันครับ <laughs> นะครับก็วันอาทิตย์ไม่ได้ลงให้ได้รับชมนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจะพยายามลงทุกๆวันกันเลยนะครับก็จะพูดไปหาวไปหรือเปล่า <laughs> นะอ่ะมานะครับวันอาทิตย์ก็ติดงานจริงๆนะฮะพอดี มีลูกค้านะครับไปดูบ้านครับผมก็ต้องไปเปิดบ้านให้ลูกค้าดูนะฮะตอนนี้ทำอีกอาชีพหนึ่งครับเป็นอาชีพ ที่งดงามมากครับเป็นอาชีพขายบ้านครับท่านผู้ชมนะบ้านมือหนึ่งมือสองขายหมดนะครับพี่ๆท่านใดอยู่พัทยานะครับทำงานบริษัท สนใจอยากจะซื้อบ้านติดต่อกระผมได้เลย <laughs> อ่ะโอเคพร้อมกันแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะจ๊ะ นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกันด้วย เดี๋ยวขออนุญาตดูผลก่อนนะครับ ผลงวดประจำวันที่ 4 นะฮะกุมภาพันธ์นะที่ผ่านมานะฮะ2565 ออกอะไรเอ่ยนะครับผม938 ครับ19นะครับจากการวิเคราะห์ผมให้อะไรเอ่ย นะครับผมให้8ครับ นะครับ ก็มาวิ่งรูท8เจาะอาจจะมีพลาดบ้างครับอย่างที่บอกครับ การวิเคราะห์นะครับมีเข้ามีหลุดนะฮะก็ให้ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าเก่งที่สุดแล้ว <laughs> นะครับยินดีกับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับพร้อมกันแล้วหรือยังพร้อมกันแล้วเรามารับชมกันเลยจ้า นะครับงวดนี้งวดประจำวันที่เท่าไหร่7นะครับกุมภาพันธ์นะฮะเป็นวันจันทร์นะฮะท่านผู้ชมวันจันทร์วันแห่งการเริ่มต้นแห่งการทำงานนะฮะ <laughs> น้องบูมนะครับหวยลาวนะจ๊ะ นะครับพี่ๆบางท่านเป็น FC ใหม่ยังไม่รู้จักชื่อกระผม นะครับ ออกรอบเวลา สองทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า งวดประจำวันจันทร์ได้แก่ อะไรบ้างนะครับเวลานี้เป็นเวลาสัก5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วนะครับก็พักผ่อนน้อยนะฮะแต่เพื่อพี่ๆท่านผู้ชมนะผมคิดว่า4นะฮะ40 47 49 46นะครับแล้วก็41ฮะ นะครับเรามาดูชุด3ตัวกันดีกว่า ว่า3ตัววันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ3ตัวฮะหลักร้อยให้8ครับผม840 847นะฮะ แล้วก็846ครับผม หลักร้อยให้8ตัวเด่นให้4นะจ๊ะ เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับนะครับหวยลาวนะครับออกรอบเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมขออนุญาตนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมขออนุญาตนะครับ พาท่านผู้ชมดูฮานอยต่อเลย <laughs> นะครับคลิปเดียวจบเลยนะฮะนะครับขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูผลงวดเก่ากันก่อนนะขออนุญาตแบบว่าทำในคลิปเดียวจบเลยนะฮะ นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานไม่ได้ลงอย่างที่บอกครับทุกนอยไม่ได้ลงเลยเมื่อวานไม่ได้ลงเลขก็ต้องขออภัยด้วยกับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ86755ครับผมสำหรับฮานอยพิเศษจ้ะ ฮานอย VIP 282นะครับ99ครับผมนะฮะ นะครับของเมื่อวันที่6นะครับต่อมาฮานอยปกติครับ10197จ้านะครับแล้วก็ ชุดสุดท้ายฮะเป็นลาวสตาร์ครับ90617จ้ะนะครับมา ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมสมุด <laughs> มาจดกันได้เลยนะครับการวิเคราะห์การจัดทำขึ้นนะฮะเพื่อที่จะสนับสนุน นะครับสลากกินแบ่งนะครับหวยฮานอยเท่านั้นนะฮะอ่ะเริ่มต้นที่ลาวสตาร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ออกรอบเวลาอะไรฮะ 15:45 น.นะครับจากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่า1แล้วก็2นะฮะอ่ะรวดเร็วกันนะครับเพราะว่าง่วงนอนมากแล้ว 15 16 19ครับผม นะต่อมา28แล้วก็26นะครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างจ๊ะ415 416 419นะครับหลักร้อยให้4ตัวเด่นให้1นะจ๊ะ การวิเคราะห์นะครับลาวสตาร์จบลงไปแล้วจ้า หาวตลอด แล้วเวลาทำคลิปเสร็จนะไม่หาวไม่ง่วงนอนนะครับ ปกติเฉยเลย <laughs> ก็คล้ายๆกับขับรถนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเวลาเราขับรถนะแบบดึกๆดื่นๆนะ แล้วนะครับเราแบบง่วงนอนนะฮะ ง่วงนอนกลับถึงบ้านโอ้โหตาแป๋วเลย <laughs> กลับถึงบ้านตาแป๋วเลยนะฮะต่อมาเป็นฮานอยพิเศษครับผมใครเคยเป็นบ้างแบบนี้นะครับผมว่าหลายๆท่านก็คงมีประสบการณ์แล้วก็เคยผ่านมานะ ฮะจากการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษผมคิดว่า0ครับผม03 04 09 08นะครับแล้วก็01ฮะการวิเคราะห์มี5ตัวเท่านั้นนะจ๊ะ603 604 609นะครับหลักร้อย6ตัวเด่นให้0นะฮะ สำหรับฮานอยพิเศษจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อมานะครับเรามารับชมชุดฮานอยปกติกันเลยครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ วันที่7กุมภาพันธ์2565นะฮะ ฮานอยปกติครับผม ปกติออกรอบเวลาอะไรครับพี่ๆทุกท่าน นะครับออกรอบเวลา 6:30 นจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า6ครับถ้าคิดเหมือนกันนะฮะอ่ะเรามาดูกันเลยครับ65 68 64นะครับ69 62ครับผม นะครับ3ตัวฮะ365 368 364หลักร้อย3ตัวเด่นให้6นะครับผม นะการวิเคราะห์นะครับยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะฮะเป็นชุดฮานอย อะไรเอ่ยเป็นชุดฮานอย VIP นะครับ7กุมภาพันธ์2565ฮานอย VIP ครับผม ออกรอบเวลาทุ่มครึ่งนะฮะจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า9แล้วก็0ครับ91 93 92 01 09นะจ๊ะ491 493 492หลักร้อยให้4ตัวเด่นให้9นะครับ การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับง่วงนอนแล้วจ้าบ๊ายบายครับ